ขอกราบสบายดีป้าลุง สบายดีสู่สุคน สบายดี FC ทุกคน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าหั่นล่ะป้าลุงเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าป้าลุง ลงมาหาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาป้าลุงเอ้ย น้องมิตรก็ได้ ฝนตกก็เลยลงมาหาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาป้าลุงเอ้ย โอ้ ทุ่งนาก็ได้ ฝนตกรินป้าลุง ฝนตกรินก็เลยลงมาหาเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนา ป้า ตัวน้ำนาก็ได้ เต็มเลยป้าลุงเอ้ย ภาพมันสั่นมันสะเทือนก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ อดดูคลิปน้องมิตรให้จบคลิปเด้อป้าลุง เลาะเบิ่งทุ่งนาป้าลุงเอ้ย เขียวงาม ฝนตกมาใส่แน่นี่ห้อย อันดำ ตัวดำไม้นี่ก็เขียวแล้วป้าลุงเอ้ย บัดนี้ สองสามมื้อนี่ก็เขียวแล้ว คันฝนตกรินนั่นนี่ โอ้ ทางดำไม้ก็ แถวต้นไม้นะป้าลุงเอ้ย ฝนตกนั่นนี่ก็ฟ้าตะ น้ำห้วยก็ต้นแห้งแท้ๆ ป้าลุง แต่อยากลงไปเบิ่งน้ำห้วยเด้ เจ้ามีคนลัดปลาบ่จัก แต่ว่ามื้อนี้ลัดปลาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย เป็นวันศีลวันพระและลัดปลาบ่ได้ ซุมน้องมิตร แต่ซุมป้าซุมลุงนี่เพิ่นลัดได้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นบ่ได้ถือหยัง รอบๆ ทุ่งนา มากับรถอีเฒ่าป้าลุงเอ้ย อีเฒ่าพาซิ่ง ฝนตกกะแข่งกับรถอีเฒ่าแม่ตา ปะ ป้าลุงลงไปเบิ่งน้ำห้วยปะ น้องมิตรอยากเบิ่งน้ำห้วยเด้ เจ้าว่าหลายบ่จัก ไปนำ ไปนำกันเด้อป้าลุงเด้อ อ้าว ป้าลุง ผู้ใดอีกล่ะทางนั้นน่ะ ดอน บ่าวดอน ป้าลุงเอ้ย บ่าวดอนกับมาลัดปลา ป้าลุงเบิ่งนี่ โอ้ บ่าวดอนก็ดุมันคือกันเด้อ บ่าวดอนนี่ก็ได้ บ่ธรรมดาเด้อ บ่าวดอนนี่ เพิ่นไปกินหมูกระทะแล้วเมื่อคืนนี่แหละป้าลุงเอ้ย น้ำห้วยกับป้า ทางนี้ป้าเพิ่นตึกสะดุ้งป้าลุงเอ้ย ໄດ້ພໍແກງວ່າຊັ້ນ. ພໍກິນຕອນເຊົ້າເພິ່ນກໍໄດ້ ປ້າລຸງເອີຍ ຫາກິນຍາມເຊົ້າ ເພື່ອຊິໄດ້ ປ້າລຸງເອີຍ ຫາກິນກໍໄດ້ ຍໍຈົນເມື່ອຍ ປ້າລຸງເອີຍ ເພື່ອຊິໄດ້ບາດໜຶ່ງ. ປາ ເພື່ອຊິໄດ້ ປ້າລຸງເອີຍ ຕຶກແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ເຊົ້າໆເລີຍ ລົງມາແຕ່ເຊົ້າໆ ເມື່ອແຕ່ເຫັນຮຸ່ງກໍລົງມາເລີຍ. ເບິ່ງປ້າລຸງເພິ່ນຫາ ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ຫິວເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນວ່າ ເມືອຫາດຳໄຮ່ດຳນາ ດຳຕະກ້າເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ປ້າລຸງເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ປ້າລຸງ ເພິ່ນຕຶກແຕ່ເຊົ້ານະ ໄດ້ເທິງປາໄດ້ເທິງເຫັດ ເອົາ ຕຶກເອົາເຫັດນຳບໍ່ນີ້ນະ <laughs> ເພິ່ນເກັບເອົາປ້າລຸງເອີຍ. ປາເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເມືອແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ ບັດນີ້ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າແລ້ວ ເມືອກໍເພື່ອຊິເຮັດກິນປ້າລຸງເອີຍ ເມືອກໍເພື່ອຊິເຮັດກິນແລ້ວ ເພື່ອກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍລົງດຳນາອີກປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ຕຶກເມື່ອກ່ອນນີ້ໄດ້ປາໃຫຍ່ໄດ໋ປ້າລຸງເອີຍ ຕຶກເມື່ອກ່ອນນີ້ ຊ່ຳຄຸນີ້ ຫ້ວຍ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ປ້າລຸງເອີຍ ປານະ ຄຸອັນນີ້ນະບໍ່ກ້າໃສ່ປາ ຢ້ານມັນໄປປ້າລຸງເອີຍ. ມາເບິ່ງນຳກັນປ້າລຸງ ເພິ່ນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່? ຫາຂຶ້ນມາ ເອົາຂຶ້ນມາ ຍົກຂຶ້ນມາ ວ່າຈັ່ງໃດ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຊະປ້າລຸງເອີຍ. ເບິ່ງເອົາປ້າລຸງເອີຍ ຫາກິນນະ ຍາມຝົນຕົກ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນປ້າລຸງເອີຍ. ຍົກຫຼາຍບາດກໍບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງ. ລົງໄປອີກ ແມ່ນ ບໍ່ຫາກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ເຮັດໃດຊີວິດເຮົາ ຊີວິດຄົນຈົນກໍຕ້ອງສູ້ດີ້ນລົນປ້າລຸງເອີຍ. ຝົນຕົກຢູ່ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ນ້ຳຫ້ວຍກໍຫຼາຍແທ້ໆ ຝົນຕົກແຮງ. ເບິ່ງເພິ່ນຍົກຂຶ້ນ ປາດ ຊ່ອຍມ້ອຍປ້າລຸງເອີຍ. ຢ່າ ເພິ່ນວ່າ ເມື່ອຍປ້າລຸງເອີຍ ຍົກກໍໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ປ້າລຸງ ຫາກິນກໍໄດ້. ເອົາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຂຶ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າຕຶກເພິ່ນຈະວ່າໄດ້ບໍ່ຈັກເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ລອງເບິ່ງປ້າລຸງ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່. ອັນນີ້ເປັນເອື້ອຍຂອງແມ່ຕ້າຫັ້ນແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ. ອ້າວ ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ.
มาเบิ่งป้าป้าลุงเอ้ย เบิ่งป้าตืกสะดุ้ง แม่ต้าแล้วก็ลงมาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย วันนี้เป็นวันศีลวันพระแหละ หากินปูกินปลาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย ยังบ่เห็นอยู่ป้าลุงเอ้ย สองเทื่อเลย เพิ่นมายกเทื่อนี้ยังบ่เห็นนะ เบิ่งเอาป้าลุงเอ้ย หากินก็ได้ เพื่อสิได้ เพิ่นก็ได้หากินเพื่อครอบครัวเพิ่นหั้นแหละป้าลุงเอ้ย หากินไปวันๆ แต่ละมื้อจักได้หยังกินป้าลุงเอ้ย ได้หยังอยู่หยังกินก็บ่ฮู้เลย แต่ว่าเพิ่นก็ดิ้นรนหาป้าลุงเอ้ย คันบ่หาก็บ่ได้กิน หาอยู่หากินนี่แหละป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ดำนาก็ยังบ่แล้วซ้ำ มาลุ้นนำกันป้าลุง เอ้า ยกขึ้นอีกแล้ว พ้อปลาในใหญ่ให้ยังไคป้าลุงเอ้ย นั่น บ่เห็นซ้ำ บาทที่ 3 บาทที่ 3 นี่ยังบ่เห็นหยังเลย ก็เรียกว่าบ่าวดอน บ่แม่นป้าลุงเอ้ย เป็นพ่อบ่าวดอนป้าลุงเอ้ย พ่อบ่าวดอน บ่แม่นบ่าวดอนซ้ำ เอ้า บาทที่ 4 ยกขึ้นมา ปลาในเต้นย้วย โอ้ย ซอยม้อยป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่า พุ้น พ่อบ่าวดอนก็ได้ ตึกแหอยู่พุ้น อ้าว ว่าจั่งใด เพิ่นสิได้หรือบ่ เพิ่นก็ได้ มาลุ้นบาทที่ 5 นำกันป้าลุง ป้าลุง มาเบิ่งบาทที่ 5 นำกันป้าลุงเอ้ย สิได้หรือบ่ จืดขึ้นมา โอ้ย บ่ได้ป้าลุงเอ้ย สงสัยสิย้ายบ่อนแล้วว่าซั่น อ้าว น้องมิตรก็สิย้ายบ่อนคือกันป้าลุงเอ้ย ไปนำไปเบิ่ง พ่อน้องอ้อย เจ้าว่าได้อันปลาแล้วบ่จัก ไปเบิ่งป้าลุงเอ้ย พ่อน้องอ้อยป้าลุงเอ้ย มาลัดปลา ฝนตกแฮงเพิ่นก็มาลัดปลาป้าลุงเอ้ย ใส่แนวใส่ปลาเพิ่น อ้าว ถุงยางนี่บ่ ถุงยางป้าลุงเอ้ย เพิ่นเอามาใส่ปลาก็ได้ อ้าว เพิ่นได้ปลาแล้ว สองโตป้าลุง ได้สองโตแล้ว เพิ่นก็หากะมา มันๆ ป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ได้ โอ้ พ่อน้องอ้อย พ่อน้องอ้อย มันๆ พ่อน้องอ้อย อ้าว มาลุ้นนำกัน พู้น ทางนั้นก็ตึกสะดุ้งป้าลุงเอ้ย บ่ได้ เพิ่นก็ได้ ได้บ่หลาย ได้ก็ได้ พ่อน้องอ้อยเฮาก็มา เพิ่นก็ได้ปลาสองโต เพิ่นก็ได้ <laughs> หมานๆ เด้อป้าลุงเด้อ โอ้ ทางนั้นตืกสะดุ้งหลายบาดแล้วยังบ่ได้อยู่ เอ้า พ่อน้องอ้อยสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ ทางนั้นเพิ่นก็ตืกสะดุ้ง พ่อน้องอ้อย อ้าว ได้แล้ว ได้ขึ้นมาป้าลุงเอ้ย ได้คือเก่า ปลาเพิ่นไป <laughs> ปลาเพิ่นไปป้าลุงเอ้ย <laughs> ปลาเพิ่นไป ปลาสองโตเหลือโตหนึ่ง ดิ้นแด่วๆ อยู่ใน เอ้า ได้กลับคืนมา หมานๆ นะกันนะนี่ <laughs> ฝนก็ตกป้าลุงเอ้ย โอ้ เพิ่นก็ใส่หมวก อันนี้เป็นอ้ายของป้าป้าลุงเอ้ยนี่ อ้ายเพิ่นก็มา แม่ต้าน่ะเป็นลูกหล้าหมู่ แต่แม่ต้ามีเอื้อยอีกผู้หนึ่ง แล้วก็เอื้อยผู้นี้ แล้วก็จั่งผู้นี้ จั่งอ้ายผู้นี้ป้าลุงเอ้ย ป้า คลื่นน้ำก็แฮง มาลุ้นนำกันป้าลุง เพิ่นห้าวขึ้นมามันสิได้หรือบ่ อ้าว ฝนก็ตกแฮงมาแล้ว เออ บ่ได้ซ้ำ เอา ทางเบิ่งป้าเบิ่ง อ้าว ป้าก็บ่ได้ ยกหลายเทื่อแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ ปลาบ่ขึ้นบ่จัก มาลุ้นกันป้าลุง พ่อน้องอ้อยหว่านลงไปอีกแล้ว ได้หรือบ่ อ้าว ทางป้าเพิ่นก็สิขึ้นแล้วป้าลุงเอ้ย ตึกบ่ได้ เพิ่นสิเมือแล้วบาดนี้ อ้าว หิ้วกระถังเมือ ใส่เสื้อยาง แต่บ่ใส่หมวก ใส่กุ๊บป้าลุงเอ้ย งึดหลาย ป้าเอ้ย อ้าว เพิ่นสิเมือแล้วบ่จักอันนี้นะ อ้าว มาลุ้นนำกันพ่อน้องอ้อยนี่ป้าลุงเอ้ย พ่อน้องอ้อยสิได้หรือบ่ ทางอ้ายใส่กุ๊บ บ่ใส่เสื้อยาง <laughs> บ่ได้กินแล้วเพิ่นว่า บ่ได้นี่ก็บ่ได้กินแล้วเพิ่นว่า ปลาก็บ่ขึ้นมาแน่ ได้ปลาใหญ่ใน ได้ปลาในใหญ่นี่ ห้วย เพิ่นขึ้นแล้วจักป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็หากินยามเช้าคือกันนี่ก็ได้ หาก็ได้ปลาสองโต อ้าว บาทที่ 6 มาลุ้นนำกัน โอ้ย ยังบ่มี บ่ได้อีหยังเลย อ้าว มาลุ้นนำกันป้าลุง บาทที่ 7 เพิ่นว่าบ่ยอมเมือบ่จัก บ่ยอมเมือคันบ่ได้ปลาใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นก็หากินยามเช้าป้าลุงเอ้ย เพื่อครอบครัว หากินสู่ครอบครัวกินป้าลุงเอ้ย ยามเช้าๆ ทางป้าเพิ่นก็เมือแล้ว เพิ่นว่าบ่ได้แล้ว เพิ่นเมือแล้ว มาลุ้นนำกันป้าลุง บาทที่ 7 ว่าสิได้หรือบ่ โอ้ย ยังบ่ได้อยู่ มาลุ้นนำกันป้าลุง เพิ่นสิได้หรือบ่ อ้าว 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 ว่าจั่งใด ได้หรือบ่ โอ้ น้ำห้วยก็ต้นแฮงแต่ป้าลุงเอ้ย ขึ้นๆ อยู่ จนจะบ่ได้ยินเสียง อ้าว ได้แล้ว ปลาหยังน้อ ปลาขาวป้าลุงเอ้ย ได้ไปอีกแล้ว ตัวที่ 3 ตรงนี้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นตึกก็บ่ได้ บ่ได้จักเทื่อ พ่อน้องอ้อย หาสู่ครอบครัวกินป้าลุงเอ้ย คันเว้าบ่ดัง ฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ เสียงน้ำโตนก็แฮง น้ำห้วยป้าลุงเอ้ย น้ำห้วยโตนแฮง อ้าว เพิ่นสิเมือแล้วบ่ เพิ่นสิเมือแล้วบ่ เมือ เมือเพิ่นว่า อ้าว มาฮอดนี้น้องมิตรก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า สบายดี